กานดา นาคน้อย นิยมไทยในโลกาภิวัตน์ บทความโดยกานดา นาคน้อย 25 มิถุนายน 2557 บทความชิ้นนี้นำมาจากเว็บไซต์ประชาไท จัดทำและเผยแพร่ในรูปแบบหนังสือเสียงโดย ebookcantalk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาท เร็วๆนี้รัฐบาลสหรัฐประกาศว่าอาจใช้มาตรการคว่ำบาตรด้วยประเด็นแรงงานทาสและการค้ามนุษย์ ตามด้วยสหภาพยุโรปวงเล็บหรือที่เรียกกันว่า EU วงเล็บปิด ประกาศตัดความร่วมมือทางเศรษฐกิจคนไทยหัวใจชาตินิยมบางกลุ่มเริ่มเรียกร้องให้คนไทยเลิกใช้สินค้าอเมริกันและ EU ทำให้เกิดคำถามว่าในยุคโลกาภิวัตน์นี้คนไทยจะใช้ชีวิตอย่างไรถ้าอยากเลิกใช้สินค้าและบริการของอเมริกันและ EU รับอรุณแบบไทยๆยามเช้าตอนสีฟันก็เลิกใช้ยาสีฟันคอลเกตแล้วหันมาใช้ยาสีฟันดอกบัวคู่ตอนอาบน้ำก็เลิกใช้สบู่ปาโมลีฟสบู่โดฟเปลี่ยนมาใช้สบู่สมุนไพรแทนชายไทยต้องเลิกใช้มีดโกนจิเลต เลิกใส่กางเกงในจ็อกกี้หรือยิลาโลดหันมาใช้มีดโกนไทยและกางเกงในไทยแทนส่วนหญิงไทยที่ใช้ชุดชั้นใน Victoria's Secret ก็หันมาใช้วาโก้ได้เพราะวาโก้มาจากญี่ปุ่นและรัฐบาลญี่ปุ่นยังไม่ได้ประกาศตัดความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ในอนาคตรัฐบาลญี่ปุ่นตัดความร่วมมือเมื่อไรค่อยเลิกใช้วาโก้แล้วหันมาใช้ชุดชั้นในจินตนาแทน ส่วนเครื่องสำอางก็ต้องเลิกใช้ชาแนล Dior Estée Clinique Avon Amway ต้องหันมาใช้เครื่องสำอางไทยและพรมน้ำอบไทยหรือน้ำลอยมะลิแทน แม้สินค้ายี่ห้ออเมริกันหรือ EU หลายยี่ห้อผลิตในไทยด้วยหุ้นส่วนชาวไทยและแรงงานไทยราคาถูก เจ้าของลิขสิทธิ์ยี่ห้อสินค้าเหล่านี้คือบริษัทจดทะเบียนที่สหรัฐหรือที่ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป ผู้บริหารใหญ่ก็ยังเป็นชาวต่างชาติผู้บริหารชาวไทยไม่มีอิทธิพลกำหนดยุทธศาสตร์ข้ามชาติที่สำคัญผู้ถือหุ้นชาวอเมริกันและ EU ได้กำไรมหาศาลมากมายกว่าแรงงานไทย เครื่องนุ่งห่มแบบไทยๆเปลี่ยนชุดชั้นในแล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดชั้นนอกด้วย คนชาตินิยมต้องเลิกใส่เชิ้ตเลิกใส่เสื้อคอโปโลเลิกใส่สูทของฝรั่งมังค่าหันมาใส่เสื้อมะฮ่อมหรือเลิกใส่เสื้อแบบชายไทยในวรรณคดี ส่วนหญิงก็ใส่ผ้าแถบหรือเสื้อคอกระเช้าแทนได้ใช้ผ้าไหมไทยผ้าฝ้ายไทยแทนใยสังเคราะห์เลิกใส่เสื้อยี่ห้อโปโลอามานี่กุชชี่คริสเตียนดิออร์ เลิกใช้กระเป๋าหลุยส์วิตตอง พราด้าแอร์เมส โค้ช ไอเวส เลิกใส่รองเท้าไนกี้ บาจา อาดิดาส บาลี่ เฟอร์กาโม อัลโด คลาร์ก หันมาใช้เครื่องหนังไทยอย่างยี่ห้อเทวินแทน กินอยู่แบบไทยๆคนชาตินิยมต้องเลิกใช้ช้อนส้อมเพราะช้อนส้อมเป็นของฝรั่ง ขี้นกช้อนสั้นๆที่ใช้เป็นช้อนกลางยังใช้ต่อไปได้เพราะไม่ใช่ของฝรั่ง ใช้ตะเกียบแบบจีนกับญี่ปุ่นก็ได้ส่วนเตาแก๊สเตาอบไมโครเวฟต้องเลิกใช้หันมาใช้เตาถ่านแทน เลิกกินโดนัทเค้กกล้วยหอมคุกกี้พิซซ่าพาสต้าสปาเกตตี้ป๊อปคอร์นแฮมเบอร์เกอร์ หันมากินขนมลอดช่องปลากิมไข่เต่าขนมปุยฝ้ายแทน วงเล็บเร็วๆนี้มีนักศึกษาไทยกินแซนด์วิชแล้วโดนจับแย่จริงๆที่กินของฝรั่งน่าจะกินขนมชั้นขนมถ้วยตะไลแทนแซนด์วิชวงเล็บปิด ตึกรามแบบไทยๆเวลาไปห้างสรรพสินค้าไปโรงพยาบาลไปโรงแรมจะขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นลิฟต์ก็ต้องเลือกถ้าเห็นยี่ห้อโอทิสของอเมริกันกับทิสเซ่นคราฟของเยอรมันก็อย่าขึ้นเชิดหน้าเดินขึ้นบันไดทีละชั้นเลย แต่ถ้าเป็นยี่ห้อ ชินเลอร์ของสวิสกับยี่ห้อฮิตาชิของญี่ปุ่นก็ขึ้นได้ ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดให้เมื่อย วงเล็บลิฟต์ฮิตาชิเดี๋ยวนี้ทำที่จีนไม่รู้ว่าคุณภาพดีเท่าแต่ก่อนไหมวงเล็บปิด ญี่ปุ่นต่อต้านรัฐบาลไทยจริงจังเมื่อไรก็ยังเหลือยี่ห้อสวิสสวิสขายความเป็นกลางด้วยราคาสูงอุ่นใจได้เสมอว่ามีเงินก็ซื้อของสวิสได้วงเล็บแต่สวิสประเทศเล็กมากๆบางอย่างก็ไม่ทำขายเช่นเครื่องบินวงเล็บปิด รักษาโรคแบบไทยๆตัดงบสัมมนางบดูงานของแพทย์ไทยที่ EU กับสหรัฐให้หมดส่งไปดูงานไปสัมมนาไปฝึกความเชี่ยวชาญที่จีนกับแพทย์จีนแทนแพทย์ฝรั่ง ใช้ยาจีนแทนยาฝรั่งเลิกใช้เครื่องมือแพทย์อเมริกันเครื่องมือแพทย์ EU ปวดฟันก็ใช้เชือกป่านถอนฟันเลยป่วยไข้ก็ไม่กินยาฝรั่งกินยาหม้อยาสมุนไพรแทน ใช้ยาไทยให้ร่ำลือไกลไปสามโลกเลิกใช้ถุงยางดูเร็กซ์แล้วหันมาใช้ถุงยางสาธารณสุขแทน การศึกษาแบบไทยๆมหาวิทยาลัยไทยต้องเลิกให้นักศึกษาใส่ชุดครุยรับปริญญาเพราะชุดครุยและการรับปริญญาเป็นของฝรั่งขี้นกชุดเครื่องแบบทหารไทยตำรวจไทยก็ก๊อปมาจากฝรั่งขี้นกเช่นกันเลิกใส่ชุดฝรั่งแล้วหันมาใส่โจงกระเบนกันแบบแต่ก่อนไหม เลิกส่งลูกส่งนักเรียนทุนเรียนฮาร์วาร์ด MIT สแตนฟอร์ด วอร์ตัน เคลล็อกเบิร์กลีย์ เลิกส่งไปเคมบริดจ์ออกซฟอร์ด LSE ซอบอนส่งลูกเรียนจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์แทนไกลหน่อยก็ไปม.ปักกิ่งกับม.เซี่ยงไฮ้ ส่วนม.โตเกียวกับม.เกียวโตนี่ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตรัฐบาลญี่ปุ่นก็อาจจะตัดความสัมพันธ์ นิวซีแลนด์และออสเตรเลียไม่ใช่สมาชิก EU แต่ก็ประกาศต่อต้านไทยแล้วจะเลิกส่งลูกไปเรียนนิวซีแลนด์และออสเตรเลียไหม ส่วนโรงเรียนอินเตอร์ในไทยก็เป็นเครือข่ายของโรงเรียนอเมริกันและ EU กันมากมายจะประท้วงเอาลูกออกจากโรงเรียนอินเตอร์กันไหม เดินทางแบบไทยๆถ้าจะหันไปใช้สินค้าเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นแทนอเมริกันและ EU ก็อย่าเผลอขึ้นเครื่องบินโบอิ้งและแอร์บัสไปเที่ยวเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นเพราะเป็นเครื่องบินอเมริกัน และฝรั่งเศส จะเที่ยวไทยเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวเวียดนามก็ต้องเลือกยี่ห้อเครื่องบินมีเครื่องบินแอมแบร์จากบราซิลยี่ห้อนี้มีโรงงานทำชิ้นส่วนเครื่องบินในจีนวงเล็บแต่ชั้น First Class ชั้นธุรกิจไม่หรูหราสนองอีโก้ elite ได้ถึงใจเท่าโบอิ้งกับแอร์บัสวงเล็บปิด จะซื้อรถไฟฟ้าก็อย่าเผลอไปซื้อของเยอรมันของฝรั่งเศสซื้อของจีนของญี่ปุ่นของเกาหลีใต้ไปพลางๆรถยนต์ก็ต้องเลิกขับ BM เลิกขับเบนท์เล่และเฟอร์รารี่ก็ต้องเลิกเช่นกันหันไปใช้รถญี่ปุ่นรถเกาหลีใต้รถจีนแทน ความบันเทิงแบบไทยๆ เลิกดูเลิกเล่นกีฬาฝรั่งขี้นกอย่างฟุตบอลเทนนิสกอล์ฟ เล่นชกมวยแทนหยุดดูบอลโลกหันไปดูมวยไทยแทน ส่วนหญิงไทยก็เล่นหมากเก็บบ้างร้อยมาลัยบ้างทำน้ำอบไทยบ้าง เลิกดูทีวีและปิดไฟด้วย ทีวีกับไฟฟ้าเป็นของฝรั่งขี้นกจุดเทียนกันและนอนแต่หัวค่ำถ้าอยากบันเทิงรื่นเริงก็ไปดูลิเกงานวัดกับหนังตะลุงเพราะมิวสิคอลหรือละครเวทีกับภาพยนตร์ของฝรั่ง ชนชาติไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นฝรั่งขี้นกคนไทยชาตินิยมก็ต้องกินอยู่ด้วยวิถีไทยคอนเสิร์ตใช้กีตาร์ใช้เปียโนใช้กลองฝรั่งก็ต้องเลิกไปดูไปฟังโอเปร่าของฝรั่งก็เสียงดังโหวกเวกคล้ายงิ้วเจ๊กตื่นไฟไม่มีรากเหง้าแบบวัฒนธรรมไทย ความจริงแบบไทยๆวันนี้หยุดดื่มโค้กหยุดดื่มเป๊ปซี่ดื่มไวน์ฝรั่งเศสกันหรือยังปิดบัญชี Facebook กับ Twitter กันหรือยัง ใช้ไฮไฟว์แทน Facebook และรณรงค์ให้ไฮไฟว์เปลี่ยนชื่อเป็นเบญจางคสวัสดิ์กันหรือยัง ไม่ว่าคุณจะตอบคำถามพวกนี้อย่างไรคุณก็หนีความจริงดังต่อไปนี้ไม่พ้น 1. GDP EU และสหรัฐรวมกันเกิน 50% ของโลกถ้าไม่ปรับด้วยกำลังซื้อ ขอ ถึงปรับด้วยกำลังซื้อแล้ว GDP EU รวมสหรัฐคิดเป็น 35% ของโลก คอ คิดแบบไหนไทยก็ไม่ถึง 1% ของ GDP โลกน้อยกว่าไต้หวันเสียอีก งอ คิดแบบไหนจีนก็ไม่เกินครึ่งของ EU กับสหรัฐรวมกัน จอ ไทยนำอาวุธ ยา เครื่องมือแพทย์เครื่องบิน เข้าจาก EU กับสหรัฐ ฉอ EU กับสหรัฐไม่นำเข้าอาวุธน้ำมันยาหรือเครื่องมือแพทย์จากไทย ชอ EU กับสหรัฐนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นแทนไทยได้เช่นอาหารแช่แข็งจากเวียดนามและอินเดียสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากมาเลเซียญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน ซอประเทศอุตสาหกรรมที่ส่งออกน้ำมันคืออินโดนีเซียไม่ใช่ไทย ถ้ายังฝันกลางวันว่าไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหคเนย์ฝรั่งต้องเกรงใจก็โปรดตื่นมาดื่มโค้กดื่มแฟนต้าดื่มไวน์ดื่มกาแฟคาปูชิโน่ให้ตาสว่าง จบบทความกานดา นาคน้อย นิยมไทยในโลกาภิวัตน์